เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
12:12 น.ศบคยังไม่วางใจโควิดห่วงสมุทรสาครและกรุงเทพมหานครของดจัดปาร์ตี้เสี่ยงจ่อฟันผิดยืนยันไม่มีผู้ติดเชื้อจากยานพาหนะในระบบขนส่งย้ำต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย 12:23 น.สส.ภาคใต้พลังประชารัฐยืนยันส่งอาญาสิทธิ์ลงชิงตำแหน่งเลือกตั้งซ่อมเขต3นครศรีธรรมราชเพื่อเพิ่มตัวเลือกให้ประชาชนหากประชาธิปัตย์มั่นใจก็ไม่ต้องกลัว 12:30 น.หมอวรงค์เปิดแคมเปญคัดค้านแก้มาตรา 112 เชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อแสดงเจตนารมณ์เชื่อสสทุกคนเข้าใจข้อบังคับดีหากอภิปรายพาดพิงสถาบันเตือนสติคนโหนเมียนมากำลังแทรกแซงเพื่อนบ้าน 12:42 น.บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล 70 แห่งทั่วประเทศเมียนมาประกาศหยุดงานประท้วงกองทัพหลังยึดอำนาจ ล่าสุด 12:54 น.สุชาติเผยนายกรัฐมนตรีเห็นชอบช่วยมาตรา 33 โครงการเรารักกันรอเคาะรูปแบบจำนวนเงินคาดเหมือนไทยชนะจ่ายผ่านแอปจบในวันศุกร์นี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup